ชลินมิกเซอร์ อ่า อี พี นี้ก็ จะมาใน อ่าเรื่องของการ ทดสเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าชลินมิกเซอร์เนี่ยได้ทำการ modify อ่าประกอบเครื่องยนต์มาใหม่นะครับ แล้วทีเนี้ยรู้สึกว่าสเตอร์ที่ใช้อยู่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใหญ่ไปละ เนื่องจากแรงปลายเนี่ยมันยังเหลือเนาะ อาการแรงปลายเหลือเป็นไงก็เหมือนว่าเราขับอยู่เกียร์ห้าเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย รอบเครื่องยังสูงอยู่นะ มันไม่ไหลด้วย รอบไมล์ก็ไม่กวาดละ คาอยู่แค่นั้นนะนะ ทีนี้ชลินมิกเซอร์ก็เลย จะทดสเตอร์นะครับ จาก <coughs> สิบสี่ อ่า สิบสี่ สามสิบสี่ นะครับ เป็น สิบสี่ สามสิบ นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า เอ่อ สิบสี่ สามสี่ เป็นยังไง อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอาการเป็นยังไง แรงปลายเป็นไง นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ อ่า สิบสี่ สามสี่ คงดูออกนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาไวหมดไวนะครับ เสร็จแล้วปลายเกียร์ห้ามันก็ไม่เดินนะครับ มันก็ได้อยู่ประมาณ อ่า ร้อย สิบแปด อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ผมก็ไม่ได้วัด จี พี เอส ให้ดู มันก็ได้ประมาณ ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ประมาณนี้ ทีนี้ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ จาก อ่า สเตอร์หลัง สามสิบสี่ เป็นสเตอร์หลัง สามสิบ นะครับผม นะ ข้างหน้าก็ยังเป็น สิบสี่ อยู่นะครับ เป็นไงนั้นลองไปดูกันครับ กลับมาแล้วฮะหลังจาก test run นะครับทั้งสองสเตอร์นะครับ เนื่องจากทฤษฎีมันก็มีนะทฤษฎีมันมี ก่อนที่เราจะเสียตังค์ไปซื้อเนี่ยทฤษฎีมันมีบอกอยู่ ก่อนที่เราจะเสียตังค์ซื้อนะครับ แต่ผมก็คิดว่าที่แรก สิบสี่ สามสิบน่าจะจบนะเพราะว่า สิบ สี่ สามสี่มันมันไม่ไหล ปรากฏว่าพอตามคลิปเลยฮะที่เราไป เอ่อ test drive มา การว่าไหลไหลมานิดนึง ต้นก็ยืดออกมานิดนึงอ่า รู้สึกว่าแรงต้นเนี่ยจากที่เราเคยลากเกียร์หนึ่งได้ประมาณสี่สิบก็อาจจะไปหกสิบเนาะสองก็แปดสิบ สามก็ทะลุร้อย นิดๆอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่ได้มองนะผมก็อัดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ก็ เดี๋ยวผมจะลอง เพราะสเตอร์หลังเพิ่งเพิ่งเพิ่งใส่มา เดี๋ยวผมจะใส่ข้างหน้า เป็นสิบห้า นะข้างหลังสามสิบ การที่เราเพิ่มข้างหน้าเนี่ยตามทฤษฎีมัน เพิ่มหน้าเท่ากับลดหลังนะครับลดหลังประมาณสองฟันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่า ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลดหลัง เพิ่มหน้าเท่ากับลดหลังสองฟันการลดหน้าเท่ากับเพิ่มหลังสองฟันประมาณนี้ครับอัตราทดไม่ห่าง เดี๋ยวผมจะเอาตารางให้ดู เพิ่มการเปรียบเทียบเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ ประหยัดตังค์ประหยัดงบนะครับไม่ต้องเสียตังค์ที่เราไปซื้อมาลองอะไรเงี้ยมันมันมันก็ค่อนข้างจะแพงนะสเตอร์หลังก็ตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะสเตอร์หน้านี่ถูกหน่อยก็อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะ การที่เราจะเปลี่ยนสเตอร์หลังมาแค่ฟันสองฟันเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ ฟันสองฟันไม่ไม่มีผลเลยมันแค่ จุดทศนิยมข้างหลังนิดเดียวเองจริงๆอ่าคร่าวๆนะครับ สิบ สิบสี่ สามสี่เนี่ย มันก็ข้างหลังอยู่ประมาณ สองจุดหก นะ พอใส่ สิบห้า สามสี่ ข้างหลังก็อยู่ประมาณ สองจุดสี่ ประมาณนี้ก็สองนิดๆมัน ไม่มีผลอะไรเลยฮะ ได้มานิดนึง นิดเดียวจริงๆเอาเทียบง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ สิบสี่ สามสี่ เนี่ย เราวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า อ่ะ พอเราใส่ สิบห้า สามสี่ เราก็อาจจะได้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อะไรประมาณนี้ได้แค่นั้นจริงๆแรงแรงปลายนะแต่แรงต้นเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่า อ่า ต้นเนี่ย สิบสี่ สามสี่ จะเดินกว่า ต้นนี้จะแรงเลยแหละ เปิด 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 แบบมาเร็วหมดเร็วอะ อ่า แรงต้นนี่ได้ แต่แรงปลายไม่ได้ พอใส่ สิบห้า สามสี่ ก็แรงต้นอาจจะเพิ่มมาอีกนิดนึง อ่า ดูได้จากไอ้เก เกจวัดความเร็วอะนะ จากที่เราเคยลากเกียร์หนึ่งได้แค่เนี้ย มันก็ได้มาอีกนิดนึง พอใส่ สิบสี่ สามสิบ อ่ะ ทีนี้จะเห็นผลแบบแตกต่างชัดเจน คือทุกเกียร์ยาวออกไป ทุกเกียร์แรงมันจะยาวออกไป ยืดออกไป ลากได้ไกลขึ้น ยาวขึ้น ตีนปลายจาก อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้มากมาย เพราะนั้นเนี่ย ที่ผมไปลองขับมาเนี่ย รถผมเนี่ยสามารถลงได้ถึง สเตอร์หลังให้ลงได้ถึง ยี่สิบ นู่นแหละ ยี่ ยี่สิบสี่ อ่า แต่ก็ ถ้าเกิดว่าเราลดลงไปมากๆเกินไปเนี่ย มันก็จะมีผลว่าออกตัวไม่มีแรง พอมีน้ำหนักเนี่ยก็ไม่มีแรงอะไรประมาณนี้ แต่ได้แรงปลายอย่างเดียวอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะลองใส่ข้างหลัง ยี่สิบแปด ก่อน ไม่ ไม่ได้ลองหรอก ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวดูหน่อยดิ ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนนะ สำหรับแนวทางที่เราปฏิบัติกันเนี่ย <coughs> ที่เราคิดกันไปเองในทางปฏิบัติ ว่าสเตอร์หน้าเท่านั้นเท่านี้อัตราอะไรเท่านี้ มันเสียตังค์ครับ เรา เราไปซื้อมาลองแบบ ซื้อมาลองแล้วมันไม่ใช่ก็ต้องไปซื้อใหม่อะไรเงี้ย มัน มันเสียตังค์ครับ ก่อนที่จะไปซื้อเราต้องมาคำนวณก่อนครับ ไอ้นี่คือทฤษฎีที่เขาหารออกมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นแนวทางนะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมใช้อยู่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ สามสิบ มันก็อยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ ข้างหน้าหมุนหนึ่งรอบเท่ากับหลังหมุน สองจุดหนึ่งสี่ รอบ ทีเนี้ย สิบสี่ สามสิบ ของผมเนี่ย มันเท่ากับสเตอร์เบอร์อื่นไหนนะครับ อ่ะ ก็เท่ากับว่า สิบสี่ สามสิบ เท่ากับ สิบห้า สามสอง คือเท่ากันนะ ตัวหลัง แล้วก็จะเท่ากับ สิบหก สามสี่ สิบหก สามสี่ สองจุดหนึ่งสอง เนี่ยครับ อัตราทดพวกนี้คือต่อให้เราซื้อมาใส่นะ รอบมันก็เท่าเดิมครับ เราเปลี่ยนแค่สเตอร์แค่นั้น อันนี้คือ ไม่ใช่วัดกันที่ความรู้สึกแล้วครับ อันนี้คือช่วยในการประหยัดตังค์แล้ว ทีเนี้ยผม ผมเพิ่งซื้อเบอร์ สามสิบ มาเมื่อสักครู่นี้เอง แล้วใส่ สิบสี่ สามสิบ มันอยู่ สองจุดหนึ่งสี่ ผมยังคิดว่ามันก็ไม่ต่างกับ สิบสี่ สามสี่ ดูครับ สิบสี่ สามสี่ อันเก่า โอ้ยหลานร้องละ เอาลูกหน่อยเร็ว กำลังโม้อยู่ ทีเนี้ยผมใส่ สิบสี่ สามสิบสี่ มันอยู่ที่ สองจุดสี่สอง ก็เท่ากับว่าคล้ายๆ สองรอบครึ่งนั่นแหละครับ แล้วผมทดลงมาเป็น สิบสี่ สามสิบ จาก สี่จุดสี่ เหลือ สี่จุดหนึ่ง มันก็ เห็นไหมครับผลลัพธ์ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลย เท่ากับว่าเราลดมาตั้งสี่ฟันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราได้มานิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ผมก็ ผมมีเบอร์สิบห้าสเตอร์หน้าอยู่ ผมก็จะเพิ่มหน้าเอา มันก็จะลดอัตราทดจาก สองจุดหนึ่งสี่ เป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หน้าหนึ่งรอบหลังสองรอบ นะครับ จาก จากเดิมเนี่ย สิบสี่ สามสี่ สองรอบครึ่ง ลดลงมาเหลือสองรอบ ทีนี้ แรงปลายเนี่ยก็ ทำให้ไหลมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะไปเปลี่ยนหลัง ถ้า ถ้ายี่สิบแปดเนี่ย สิบสี่ ยี่สิบแปด ก็จะอยู่ สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ ก็เท่ากับว่า เบอร์สามสิบเนี่ยครับ สิบสี่ ยี่สิบแปด อัตราทดเท่ากับ สิบสี่ สามสิบ ครับ เอ้ย เท่ากับ สิบห้า สามสิบ นะครับ เราก็คำนวณคร่าวๆได้ว่าการที่ ลดหลังสองฟัน เท่ากับเพิ่มหน้าหนึ่งฟันนะครับ นี่คือทฤษฎีที่ ที่ไม่ได้มโนขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ เอาไว้เป็น แนวทางในการ ทดสเตอร์นะครับ ก่อนที่จะไปซื้อของมาลอง ลองคำนวณดูก่อนครับ อ่า สเตอร์หน้าหารกับสเตอร์หลังนะครับ มันก็ได้อัตราทดออกมา คือ ง่ายๆเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทลินมิกเซอร์ครับผม สวัสดีครับ